สวัสดีคุณครูที่เคารพและเพื่อนที่น่ารักนักศึกษาทุกคน กลุ่มเราจะนำเสนออาชีพที่น่าสนใจ คืออาชีพนักบัญชีค่ะ ความสำคัญของอาชีพนักบัญชี เป็นบุคลากรที่มีบทบาทในฐานะการเงินของกิจการ ข้อมูลทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นรายรับหรือรายจ่าย เพื่อให้กิจการดำเนินอย่างถูกต้อง และมีการคำนวณภาษีอากรและยื่นแสดงรายงานภาษีอากรที่เกี่ยวข้องค่ะ การสมัครหรือเส้นทางสู่อาชีพที่น่าสนใจนะคะ 1ก็คือจบการศึกษาทางด้านบัญชีหรือฐานะการเงิน ควรมีประสบการณ์ในฐานะผู้เป็นนักบัญชี 2ต้องควรจบการศึกษาปริญญาตรีสาขาการบัญชีเป็นอย่างน้อยค่ะ รายได้ของอาชีพบัญชีนะคะ ผู้ที่มีที่ผู้ขออภัยค่ะ ผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ จะอยู่ที่ 15,000 ถึง 25,000 บาท ผู้ที่มีประสบการณ์จะอยู่ที่ 25,000 ถึง 90,000 บาทค่ะ ต่อไปจะมีการเสนอของแคนวาค่ะ
ข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพนะคะ นักบัญชีหรือเจ้าหน้าที่ทางการเงินเนี่ย มีหน้าที่จัดทำงบประมาณ วิเคราะห์แผนการเงินตรวจสอบและดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงินของบริษัทหรือองค์กรค่ะ คำนิยามของนักบัญชีนะคะ บุคคลที่มีหน้าที่ในการบันทึกธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ของธุรกิจ ในนามขององค์กร เมื่อบันทึกแล้วต้องรายงานผลการดำเนินการให้องค์กรทราบ และจัดทำงบการเงินต่างๆ รวมถึงการยื่นภาษีและการชำระภาษีของบริษัทด้วยค่ะ หน้าที่ของนักบัญชีนะคะ มี 1. การบันทึกค่าใช้จ่าย การบันทึกการขาย และการออกใบแจ้งหนี้ค่ะ 2. การออกเงินเดือนหรือค่าใช้จ่ายให้กับพนักงาน 3. การจัดทำงบการเงินต่างๆ ค่ะ
ตำแหน่งต่างๆ ในงานบัญชีประกอบด้วย องค์กรขนาดเล็กและสำนักงานบัญชี องค์กรขนาดเล็ก จะมีงบประมาณน้อย จึงจะจ้างพนักงานบัญชีเพียงคนเดียว องค์กรขนาดกลาง องค์กรขนาดกลาง มีโครงสร้างของแผนกบัญชี ได้แก่สมุดบัญชี หรือผู้จัดการแผนก 3. องค์กรขนาดใหญ่ องค์กรขนาดใหญ่ ได้แก่บริษัทข้ามชาติ หรือบริษัทมหาชน คุณสมบัติของนักบัญชี นักบัญชีจะต้องมีความซื่อสัตย์และเก็บความลับได้ดี 2. นักบัญชีจะต้องรอบคอบ ตรวจสอบความถูกต้องของบัญชี และตรวจสอบเอกสารทางบัญชี และเก็บไว้ในที่ปลอดภัย 3. มีความรู้เกี่ยวกับงานบัญชีอย่างเต็มเปี่ยม ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ 4. เปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อนำมาปรับใช้ในงานบัญชีให้ทันสมัยอยู่เสมอ 5. มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ นักบัญชีจะต้องนำเสนอข้อมูลน่าเชื่อถือและรวดเร็ว เพื่อเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ
การสมัครและเส้นทางสู่อาชีพนักบัญชี ควรจบการศึกษาจากคณะสาขาการบัญชี การเงิน หรือคณะบริหารธุรกิจในระดับปริญญาตรีเป็นอย่างน้อย และควรมีประสบการณ์ในการฝึกงาน การเป็นผู้ช่วยพนักงานบัญชี เสมียนบัญชีอย่างน้อย 2 ปี หรือสามารถสอบใบประกาศนียบัตรต่างๆ ที่จำเป็นในการต่อยอดในงานอาชีพ ขึ้นอยู่กับว่าต้องการเป็นนักบัญชีสายใดค่ะ หรือสามารถเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโทในด้านการบัญชี การเงิน การบริหารธุรกิจ เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในงานอาชีพค่ะ ประเภทของงานบัญชีสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทใหญ่ ๆ คือ 1. งานบัญชีของธุรกิจ งานบัญชีของธุรกิจคืองานบัญชีทั่วไปที่นักบัญชีจะรับทำให้แก่บริษัทเอกชนทั่วไปค่ะ 2. งานบัญชีสาธารณะ งานบัญชีสาธารณะคืองานบัญชีอิสระที่นักบัญชี จะให้บริการทางด้านบัญชี โดยนักบัญชีจะไม่มีสถานะเป็นพนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานใดหรือองค์กรใดค่ะ 3. งานบัญชีของรัฐบาล งานบัญชีของรัฐบาลคืองานบัญชีที่พนักงานบัญชีจะเป็นผู้รับทำบัญชีให้แก่รัฐบาล โดยนักบัญชีจะมีฐานะเป็นข้าราชการของหน่วยงานนั้นค่ะ
ลักษณะโดยทั่วไปของนักบัญชีนะคะ ลักษณะทั่วไปของงานบัญชีคือ 1. การตรวจสอบบัญชี 2. การรับทำบัญชี 3. การวางระบบบัญชี 4. บัญชีต้นทุน 5. การพยากรณ์ทางการเงิน 6. ภาษีทางอากรค่ะขออภัยค่ะ 7. บัญชีเพื่อการบริหารค่ะ ทักษะที่นักบัญชีควรมีนะคะ 1. ทักษะการวิเคราะห์แยกแยะข้อมูล และแนวทางการแก้ปัญหาค่ะ 2. ทักษะการสื่อสารทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดี และรับฟังข้อเท็จจริงและข้อสงสัยของลูกค้าค่ะ 3. ทักษะด้านคณิตศาสตร์เป็นทักษะที่สำคัญในการของนักบัญชีต้องได้รับการคำนวณ 4. เปรียบเทียบและจัดทำข้อสรุปเป็นข้อตัวเลขและเป็นข้อเท็จจริงค่ะ 5. ทักษะการจัดการเป็นทักษะที่สำคัญในการดำเนินธุรกิจหรือทำงานในบริษัทใหญ่สำหรับนักบัญชีและผู้ตรวจสอบบัญชีค่ะ ข้อดีและข้อเสียของนักบัญชีนะคะ ข้อดี 1. เป็นคนมีระเบียบวินัยสูง 2. หลักการของการทำงานองค์กรเข้าใจหลักค่ะ 3. หางานง่าย ต่อไปนะคะ ข้อเสียค่ะ 1. มีความกดดันสูง 2. ความรับผิดชอบในการข้อผิดพลาด 3. งานน่าเบื่อค่ะ 4. การแข่งขันที่สูงขึ้นค่ะ
นักบัญชีกับบทบาทในกิจการ 1. การจัดทำบัญชี นักบัญชีมีหน้าที่จัดทำบัญชี <coughs> จัดทำงบดุล งบกำไรขาดทุน งบกระแสเงินสด และรายการทางการเงินอื่นๆ 2. การเสียภาษี นักบัญชีจะคำนวณภาษี เตรียมเอกสารและยื่นรายการแสดงภาษีที่เกี่ยวกับธุรกิจ ให้ครบถ้วนและถูกต้องตามกฎหมายค่ะ 3. การวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน นักบัญชีจะวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน เช่น อัตราส่วนทางการเงิน จุดคุ้มทุน กระแสเงินสดค่ะ ข้อ 4 การให้คำปรึกษาทางการเงิน นักบัญชีสามารถให้คำปรึกษาทางการเงินเกี่ยวกับการวางแผนภาษี การจัดเงินทุน การลงทุน และอื่นๆ ค่ะ
หวังว่าเพื่อนๆจะรับประโยชน์จากนักบัญชีและสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นอาชีพที่น่าสนใจต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ